สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ดู The ikk kid Party กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims Mobile นะ วันนี้เราจะมาทำ quest เรื่องการสัมพันธ์กับเพื่อน เพื่อนที่อยู่ข้างบ้านเรานะ เราจะมาทำสัมพันธ์กันเลย คนนี้ เราจะกดคนนี้แต่เราจะกด my friend และเราก็กดเบงอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ทำไปนานๆนะ
Lurknaz, Urksani.
และให้เรากดตรงรูปดาว เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่า เมื่อก่อน
Jeanette.
เลยคิดบอกไปอย่างนั้นนะในคลิปคราวก่อนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะทำกันไปเรื่อยๆนะ เต้นกัน โอเค หลังจากนั้นก็รอนะครับ เต้นท่าสวยกับหล่อมากนะครับ ก็อย่าลืมบอกว่าการทำ quest นี้ก็มันไม่นานเลยนะ ครับทุกคน เต้นท่าอะไร สิง นะครับทุกคนทำไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับทำไปเรื่อยๆเลย ทำไปเรื่อยๆก็เสร็จปุ๊บนะครับ นี่เบง อาชีพแฮปรางวัลเหรอ อ่านไม่ออก คำนี้ก็น่าจะยากหน่อยนะติ่ง เราเนี่ยจะทำอย่างนี้ไป ทั้งวันเลยนะที่เด็กคิดเข้าดูมาเนี่ย เขาก็จะเป็นเพื่อนกันเองในแต่งงานของระดับ 4 เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมลงคลิปไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ